ทำเหมือนเซเว่นเหรอคะอาจารย์
ครับ ใช่คล้ายๆกันเลย ใครที่เคยลง Windows 7 มาแล้วไปเจออันนี้ก็ยิ้มได้เลยครับ โอเคแล้วก็กดต้องกดอะไรครับ Invite option ก่อนต้อง format ด้วยนะ ถ้าไม่ format จะมีหลากหลายประเภทอยู่ให้เรานะครับกด format ต้อง format ว่านี้ก็อันเดียวกันแต่ครับ แล้วก็กด
ไม่ค่ะ
ไม่
เข้า Windows 7 คน
ได้ นี่
มันไม่อ่านดีๆอ่ะ
เนี่ยที่เรามา
เออ
อาจารย์เอาที่เข้ามา
ใช้
เอามาแต่ใช้อยู่
เดี๋ยว
มาช่วยพี่บัวเลย
นี่ไม่ได้ อันนี้ออกไป
เข้ามาเลยไหม โอ้
หมายถึงเนี่ย
มันเหมือน
ทำเหมือน
Windows 7 เลยค่ะ
เหมือน
เหมือน Windows 7 แต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะมาแตกต่างกันตรงที่เราจะต้องมาเซตตรงนี้
อาจารย์เข้าไปไกลแล้ว
ไปก่อน จากหน้านี้พอโหลดหน้านี้เดี๋ยวมันจะมาหน้าแรก ต้องมากำหนด background
ดูนะครับ ตัวจะดีมีซ้ำ
นี่ไงคะมาแล้ว
อะไรเขาจะตั้งสี
background นี้เราก็เลือกเลยนะคะ
ตั้งสีก่อนแล้วก็ตั้งชื่อเครื่องนะครับ PC name ชื่อเราชอบสีอะไรครับ พวกนี้มันจะเรื่องที่มันต้องต่อกับอีเมลเพราะว่า มันจะให้พื้นที่ cloud ในการฝากงาน
ตั้งแต่เมียมาเลย
เหมือนกับตั้งแต่นี้ครับบังคับไม่ใช่ของแท้ สำหรับส่วนใหญ่นี้โปรแกรมเราจะเรียกไม่ว่าเราจะไม่เรียกว่าโปรแกรมส่วนใหญ่พวกนี้เวลาเราไปดาวน์โหลดเครื่องเรียกว่าแอปพลิเคชันเนาะ Win 8จะมีขั้นตอนหนึงที่บอกว่าให้ move your mouse ก็คือ ลากเมาส์ที่มุมตรงนี้ เหมือนกับแนะนำไกด์เรา คือนี่มาแล้ว
ก็เสร็จแล้ว
อ่ะพี่แบบ
เฮ้ยไม่รู้
นี่ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่บัวลงเสร็จก็ให้รอ
เราก็มาที่เดสก์ท็อปเลยนะคะ เราก็ไป
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเรื่องเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ เป็นแผ่นลักษณะปกติเวลาเราลงโปรแกรมเนี่ยเราจะลงทีละ โปรแกรมโปรแกรมใช่ไหมครับแต่ว่านี่เหมือนที่พี่บัวลงที่ร้านคือเราใช้ลักษณะ auto program คือเอ็กครั้งเดียวนะครับเอากี่โปรแกรมเดี๋ยวก็ลงให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใครที่ยังไม่เคยลง อาจารย์เสร็จแล้วเนาะ
เอาแล้ว
แผ่นนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ write เก็บไว้จะดีมากนี่นะครับแผ่นนี้
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะพอมันมาก็มาหน้านี้เลย
อ๋อ แผ่นนี้ชื่อ MMI นะครับ เวลาเราเปิดขึ้นไปมันจะเรียกโปรแกรมขึ้นมานะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยภายในระยะเวลา30วินาทีมันจะลงโปรแกรมให้เราเลยนะครับไอ้ที่มันเลือกไว้ให้ตอนแรกเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบ ก็ cancel ไปก่อนนะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบเพราะไม่งั้นนี่มันเลือกลงให้เราหมดเลยนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่า จะได้ใช้หรือเปล่าอันนี้จะค่อนข้างสะดวกมากใครที่มีร้านซ่อมหรือว่าใครที่ต้องลง Windows ลงโปรแกรมบ่อย เป็นอย่างนี้น้อยครับ แผ่นนี้ก็200นะครับไม่แพงนะครับ ผมขายต่อนะครับ
เดี๋ยวหยิบเอาไป
เราเรียกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบนะนี่มันจะนับถอยหลังแล้วเรารีบ
เลย
cancel เลยนะ select none
ลอง
เรียบร้อย
ไม่งั้นที่มันติ๊กไว้ตอนแรกเนี่ยเครื่องเขามองว่านี่คือโปรแกรมที่เราจะเป็นต้องใช้มันจะลงให้เราเลยซึ่งเราก็มันเกินความจำเป็น เราโปรแกรมอะไรบ้างเขาจะแยกให้เรานะครับ Top 10 นี่ครับนี่คือโปรแกรมที่เราจะเป็นต้องใช้เนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ อยากได้โปรแกรมที่เป็นลักษณะของแอนตี้ไวรัสชอบแบบไหน ครับ
เนาะ
not ที่แปลว่าไม่ใช่ไหมไม่สแกนใช่ไหม ไม่เอา not นี่
นั่นแหละค่ะ
เอา USB อย่างนี้ด้วยค่ะเวลาเราเอา
32
USB เสียบมันจะสแกนเลยใช่ไหม
เมื่อกี้ลงแบบ 64 บิตใช่ไหม
อือฮึ
ก็ต้องเลือก 64 บิตนี่ก็เลือกแบบ USB แล้วก็แอปพลิเคชันล่ะมีโลไหมแล้วก็ Google Chrome
อ่า
เอา
เอานะ แล้วก็โปรแกรม IMP ไว้ฟังเพลง Power DVD ใช่ไหมไว้ดูหนัง แล้วก็ Adobe Acrobat Reader ไว้ในการอ่านไฟล์ PDF ใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางตัวเนี่ยเราต้องกลับมาป้อน serial number ไว้เขาด้วยถ้าเกิดเขาบอกจะป้อน แล้วก็รอไปเดี๋ยวจะลงให้อัตโนมัติเลยครับ ระหว่างนี้ก็เอากาแฟมานั่งกิน
แล้วกาแฟก็หกใส่กันอีกไปด้วย
เดี๋ยวใครเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเอาแผ่นที่ผมนะขอต้มโปรแกรม
อาจารย์ครับสมมุติว่าถ้าบัวจะเอา auto program ลงแฟลชไดรฟ์ ไปไว้ใช้
ได้ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับเราให้เรา copy CD key เลย ไม่งั้นมันจะข้ามขั้นตอนต่อไปไม่ได้นะครับ
อาจารย์คะเขาเรียกว่าอะไรคะที่เรากำลังลง
ลงแบบ auto program นะครับ
Auto program
คนซื้อ อ๋อ ไม่
นอน
ใช้ CD ลง driver ครับ driver เสร็จ
อันที่สองเป็นไทยนะอาจารย์เนาะ
อันที่สองไทยครับ
อันที่สาม US
ตัวนี้เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วครับ
install ยังลูก install เลย
เดี๋ยวพวกเราดูนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการ ตั้งแบบวิธีการ ghost นะครับแบบ all chip เนาะ all chip ก็คือว่า ลงได้ทุกเครื่อง แล้วแต่ว่าเมนบอร์ดจะ support หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยเราจะมาติดตั้ง Windows แต่ว่าติดตั้ง Windows ธรรมดาเนี่ยเราสามารถทำเป็นอยู่แล้วเนาะต่อไปเราจะลองติดตั้งลักษณะที่เป็น Windows ที่แบบส่วนใหญ่ร้านซ่อมคอมจะใช้กันก็คือว่า เขาสามารถทำ Windows เครื่องแล้วแล้วก็ลงโปรแกรมลงอะไรทุกอย่างลงเสร็จแล้วแล้วก็ ghost เก็บไว้ ghost หมายว่าการแพ็คของไว้ แล้วไปลงเครื่องนี้ก็ได้ลงเครื่องนี้ก็ได้ เพราะนั้นในตัวมันจะได้20เครื่องก็จะเหมือนกัน20เครื่อง แต่ว่ามีปัญหาคือว่าเมนบอร์ดเนี่ยต้องสามารถ รองรับการ Ghost ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองดูที่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวก็มาชัวร์ทีหลังไปครับ ที่เราจะใช้ตัวนี้ครับ One Key Ghost One Key Ghost ตัวนี้ครับที่ใช้อะไร Norton Ghost หรืออะไร
นอตันค่ะ
ตัวนี้ใช้ง่ายกว่าคลิก One Key Ghost ไปเลย เอาใส่แฟลชไดรฟ์เลยก็ได้ กด yes นะครับ เราจะทำการอะไรครับคำว่า restore คือเนี่ยเอากลับมา restore คือเอากลับมาเนาะแต่ว่าถ้า backup คือเอาไปเก็บ นี้เราจะ restore กลับมาใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยให้เราหาไฟล์ image ghost ที่เราเจอครับ แล้วก็ browse open ไปเมื่อกี้ผมเก็บที่ J ใช่ไหม ตัวนี้นะครับ open ครับ แล้วเราจะมา ghost ใส่ได้อะไรล่ะ ซึ่งมันต้องคนละไดกับที่เราทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำไดซีเราต้องเอางาน ghost เนี่ย มีประมาณสัก10 จิกเนี่ยเอาไปเก็บไว้ได้ดีได้อีเลยก็ได้ ห้ามเก็บไว้ได้เดียวกันนะครับ จากนั้นก็กด yes นะครับ เขาว่า จะทำงานก็ต่อเมื่อเรา restart เครื่องนะกดปุ่มเลย แต่เนี่ย ghost ไม่มาครับ จริงๆแล้วมันต้อง ghost มาแล้วนะ <coughs> เครื่องนี้ใครยังไม่เสร็จเลย
เอาเลยทำต่อเลย ใส่ name pc my com my com ก็ได้ลูกหรือชื่อเราก็ได้ แล้วก็ USE อะค่ะ ข้างล่างค่ะสี่เหลี่ยมอันแรกอะ USE แว่นก็โอเค นั่นแหละเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปก็โหลดโปรแกรมครับ
ใส่เลยใส่เลยลูก
เอาใส่
เอาตัวโปรแกรมอยู่ไหนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ อยู่ที่คาเครื่องไหน
นี่ไง
อ๋อโอเคงั้นเอาแผ่นให้เพื่อนยืม
เรา อันนี้ได้ไหม
ลองเลยเอาแผ่นให้เพื่อนยืม
เราจะใช้งานลูก
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ รอแป๊บนึงลองหาวิธีแก้ ถ้าใครว่างลองติดตั้ง Adobe ดูก็ได้ครับ
ขอได้ค่ะ
Adobe มี 2 แผ่นนะครับ วิธีการติดตั้งแผ่น Adobe เนี่ยคือต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ Copy ทั้งแผ่น 1 แผ่น 2 เนี่ยเอาไปไว้ในโฟลเดอร์นั้น แล้วค่อยคลิกขวาอันแรก แล้วแตกไฟล์มาในโฟลเดอร์นั้นนะครับ
เก็บแล้วใช่ไหมปิดเลยนะลูก
เราจะได้ ลองดูครับ แล้วก็ลองติดตั้งเครื่องนี้ดูครับ ใครที่จะลองอีกอันนึงคือลองติดตั้ง CS3 ดูก็ได้ครับที่เครื่อง เสร็จหรือยัง ลองพี่ลองติดตั้ง CS3 อันนี้ Copy ไว้ที่สร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับ Copy ทั้งสองแผ่นมาไว้ที่นั่นก่อน CD key นะ
แต่ของมันขึ้นนะ
แต่ของก็ CD key อันนี้
ผมมันขึ้นผมไปเล่นข้ามมาแล้ว
มันไม่ขึ้น
แล้วก็พอ CD key มันแคปไม่ได้เปิดไม่ได้
อ้าวเหรอจริงๆมันได้นะถ้าไม่ได้จริงเนี่ยไม่เป็นไร เอาไปเปิดกับเครื่องไหนก็ได้แล้วให้รันขึ้น restart ก่อนแล้วค่อยเปิดอีกรอบ งั้นเอาแผ่นดึงแผ่นออกมาก่อน แล้วก็เอาไปเปิดกับเครื่องไหนก็ได้ให้มัน run ได้ก่อนแล้วก็กดเลขนะครับ ไปดูใครติดไปดูเนี่ย
ไม่เลย อยากรู้ว่าเขาเป็นแบบพวกเขาไม่รู้ว่า
โอเค
ที่ มี
เนี่ย
เขาไม่ได้เลือกเลยเขาใส่ไปหมดเลยตอนที่เขามาลง auto
ไวโดนี่จริงๆแล้วก็คือไวรัสเลยนะเนี่ยหลอกเรานะว่าให้เรา กดเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเขาเนี่ยทำให้เครื่องเราช้าลงนะ
serial นี้ใช้ได้หมดเลยป่ะคะ
ครับอันนี้ของ CS3 ป้อนแบบนี้ได้
อันเนี้ยเหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ป้อนใช่ปะ
ไม่ป้อนนะ
ป้อนทีหลังก็ได้ครับ
แล้วป้อนมันผ่านไหมล่ะผ่าน
ถ้าไม่ป้อนก็ไม่ติดป้อน ป้อนทีหลังก็ได้รอ แต่ว่าทุกทีเวลาผมมานี่มักจะมีน้องๆถามว่าอยากจะเพิ่มภาษาพม่าอะไรเงี้ยหรือว่าเอาฟอนต์สไตล์อินโดอะไรเงี้ยครับ มันลำบากเวลาเราไปต่างประเทศเรารู้ว่า สมมติเราไปกัมพูชาเงี้ยครับเราจะ เล่นเฟซคุยกับแฟนเราที่อยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แฟนเราเป็นภาษากัมพูชาเงี้ยครับแอปภาษาไทยลงมา เนี่ยเราต้องใช้ความเคยชินของเราด้วย ถ้าไหนที่ยังลง Adobe ไม่เสร็จครับก็ลงให้เสร็จนะครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
เข้าไปที่เฟซสามตรงนั้นแหละ
อันนี้ ทำไม่ได้ คือ ลงเป็น 32 บิตเนาะ ใครที่ลงเป็น 32 บิตก็โอเค เมื่อกี้ตอนเราเลือกนี่เราไม่ได้เลือกลงทุกอันใช่ไหมครับ
ที่32 บิต
ว่าผ่านครับ เยี่ยม